Happy ทริปนี้อ่ะ
อย่างมีความสุข
อ่า
อ่าหวานมาก
เขาสุดจริง
ที่อังกฤษ
เออ
หวานเหรอฉันว่าขมขมออกปลาแปลมอยู่นะ
เออ
เออ
ก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
เป็นไงบ้างคะ
สร้างตำนานบทใหม่อีกแล้ว
เออ
เออ
ทุกที่ตลอดไป
เออ
เหมือนตำนานมันติดเราอ่ะเหมือนเราไม่ได้ติดตำนาน
เออรูปมัน รูปสวยนะทริปนี้
ก็คอขาดไปเลยสิคะ
ตอนเราบีบเขาเราบีบถูกหรือเปล่าว่าเราอยากถ่ายอะไร
ก็บอกแล้วว่าเอาให้ติดกำแพงนะกำแพงสวยมากคือขอขอเสยๆขอ
เออ
เออ
เสยๆเลยขอมุมเสยๆเราก็แบบเอยเอ๊ะ
เรา
เออ
เอ๊ะ
บีปีไปแล้วหมายถึงว่า
เออ
เรียบร้อยปึ๊บ
ก็เหตุไงเหตุ
กำแพงสวยชัดเจนเรียบร้อยแต่ว่าหน้าฉันก็คือเหลือนี่เลย
แล้วเราไม่ไม่ไม่สังเกตเหรอว่าเอ๊ะมุมประมาณนี้มันจะคอเราจะขาดไหมหรือยังไง
เรารู้สึกว่ามันแปลกๆละแต่ว่าเราไม่มีทางเลือกว่า
เออ
มันเป็นร้านอาหาร
จ้ะ
ที่เราไปกับเขาเพียงแค่สองคน
ค่ะ
ถ้าออกมาจากนอกร้านอาหารแล้วก็คือตากล้องเท่านั้นแต่เข้าไปในร้านอาหารนั้นก็คือมันจองยากมันมีแค่สองที่ดังนั้นฉันก็จะ
เออเออ
อ่า
ต้องนั่งกินข้าวกับตากล้องสามคนละ
ค่ะ เออ ค่ะอยากเห็น reaction ตอนที่แบบถ่ายเสร็จปุ๊บเธอดูเช็ครูปหน่อย
เออ
ออกมาจากร้านก่อนเพราะคนเยอะไม่กล้าเช็ครูปตรงนั้นเพราะว่าแบบ
อ่า อ่า กลัววีนเหรอ
ยืนถ่ายตรงนั้นเออแบบเผื่อติดหน้าใครเขาจะมีความเกรงใจออกมานอกร้านก็คือแบบ
เออ อ่า
สวีนอ่ะมันจี๊ดกะโหลกแต่ ก็คือขำแทน เพราะว่าเออก็มองเป็นเรื่องน่ารักไป
เออ
เขาตั้งใจหรือเขาตั้งใจที่จะแกล้งเราหรือเขาคืออย่างนั้นจริงๆ
เกดว่าเขาตั้งใจที่จะแกล้งเราเพื่อให้เขาไม่ต้องถ่ายอีกแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องมาให้เขาถ่ายอีกแล้วเออไม่ต้องให้
ไม่ต้องใช้เขาถ่ายรูปแล้ว
เออ
ใช้เขาถ่ายรูปอีกแล้วเลย
เออเพราะอะไรมันถึงเกิดเหตุการณ์ว่าเขาเพราะเขาไม่อยากถ่ายรูปแล้ว
คือเขาเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปให้แล้วเขาก็ไม่ชอบโดนถ่ายรูป
อ่า อ๋อ ค่ะ
เวลาเกดอะถ่ายคลิปอะไรอย่างถ่าย story ถ่ายแกล้งเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบหลบก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ยเกดก็จะยิ่งชอบแกล้งเขาเพราะสงสัยอยากจะแกล้งคืนเลย
อ่า ค่ะเออ เออ แต่จาก อีพี นั้นมาถึง อี พี นี้คิดว่าเขาจะมีพัฒนาการไหมเกได้สอนเพิ่มเติม
มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะ
เออ
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยมันกลับแย่ลง
ต้องส่งเข้าคอร์สไหม
ก็เลยต้องตัดสินใจ
อยากจะส่งเหมือนกันก็เลยต้องตัดสินใจตากล้องทุกที่ทุกประเทศตลอดไป
เออ อ่า พอเดินพอพอเป็นอีกภาพหนึ่งเดินข้ามถนนช่ำ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
เอ อ
สองรูปนี่คือเป็นชุดเดียวกันวันเดียวกันถ่ายพร้อมกันแต่มันเหมือนอยู่คนละโลก
เออ เออ เออ
มันคือคนละเรื่องราวเห็นไหมล่ะ
เออได้ดั่งใจ
คน
ข้ามถนน
คนละอย่างเลย
เอออันนั้น
เอาจริงๆการถ่ายรูปของเขาอย่างเงี้ยมันเคยเป็นปัญหาทะเลาะกันบ้างไหมเก
ก็แรกๆก็ทะเลาะไงแรกๆก็คือทะเลาะ
อืมอืมอืมเออ เขาทะเลาะ
คือแรกๆเนี่ยคือไปทริปต่างประเทศด้วยกันทริปแรกเนี่ย คือเขาว่ากะว่าเขาฉลาดละ เขาจ้างตากล้องไปอังกฤษเหมือนกันครั้งแรกที่ไปอังกฤษกะว่าฉลาดแล้วจ้างตากล้องท้องถิ่นตอนนั้นไปคอสเวิลด์จ้างตากล้องท้องถิ่นเขาจ้างเองด้วยนะไม่บอกเกด้วยนะกะว่าเซอร์ไพรส์กะว่าตัวเองแบบนอนดู
ค่ะ ค่ะ จ้าเออ
Netflix เล่นเกมอยู่ในห้องสบายๆไม่จ้ะตากล้องมาถึงมาถึงนะจ๊ะถือ
เออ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 
tripod มีไฟมีอะไรสรุปนางก็เป็นเด็กแบกกล้องแบกไฟจ้ะ
อืม
ลำบากกว่าเดิมจ้ะหลังจากนั้นนางก็เลยเข็ดไม่กล้าจ้างเลยหลังจากนั้นนี่ก็เป็นคนอ่ะเป็นคนดูดูเองอะไรเออ
เด้อ อ่า อ่า แล้วตอนนี้ลงตัวแล้วคุยเรียบร้อย
ก็ไม่ได้ลงตัวนะอืม
เลยเหรอ
ก็ยังเหมือนเดิม
มันก็ยังเหมือนเดิมมันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็เอาเป็นว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นอะไรที่เขาทำไม่ได้จริงๆแล้วกันก็ถืออะไรเป็นน่ารักน่ารักไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเออ แต่เก ลายเป็นเออแต่กลายเป็นเรื่องน่ารักที่คนรอติดตาม
ก็เอ อก็เดี๋ยวก็รอดูสิ
เออ
ต่อไป ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะไปสุดอยู่ที่ไหน
เออ
เวลาเราดู
อย่างนี้เนี่ย
เวลา เวลาเราดูแล้วเขาเขา react เขาเป็นยังไงบ้าง
react เลย react อะ
เขาก็มีความสุขดีนะ
เหรอ
เขาก็ดูมีความสุขเขาก็เขาก็ขำเขาก็แอบอมยิ้มหัวเราะของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาขำเลยเหรอ เออหรือจริงๆเขาก็ถ่ายได้ดีแต่อย่างที่เธอบอกว่าเขาแบบว่า
เกดว่าเขาก็น่าจะถ่ายได
เอ้อ
แต่ว่าแค่เขาไม่ถ่าย
เออ
เออแค่นั้นเองฉันก็คือมีสองทางเลือก
เออ ลองอ้อนไหมว่าแบบว่าเธอทำดีๆให้ฉันสักหนึ่งรูปจะไม่กวนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตากล้อง ไม่อ้อนอ่ะเลิกพูดเพราะว่ารู้สึกว่าอะไรที่ทำไม่ได้อ่ะก็ไม่ต้องทำแบบไม่ต้องฝืน
เออ
อย่าฝืน
อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้อง
ตั้งแต่
เออ
ฝืน
ตั้งแต่คบกันมามีกี่รูปที่ใช้ได้
นับรูปได้เลยไม่ถึงห้า
หรอ
จริงคบมาห้าปีเนี่ยมีประมาณห้ารูปที่แบบ
เออ
ปีละรูป
ใช้ปีละรูปไม่ถึงไม่ถึงน่าจะมีแค่สามที่แบบสามารถกดลงโพสต์ลงอินสตาแกรมได้โดยที่
เออ อ่า
เออ
อ่า
ไม่อายใคร
เออ
โดยที่เนียนๆไปกับรูปตากล้องรูปอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ก็มีอย่างอื่นทดแทนได้นิสัยดีน่ารักอะไรว่าไป
อ่าก็ว่ากันไปแต่ก็เป็นเรื่องแบบเออกวนๆประสาทกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรากะเปิด account ไอจีอันหนึ่งไหมเอาลงเฉพาะรูปที่เขาถ่าย
เป็นความคิดที่ดี
เอาไว้
เออ เออ
follower อาจจะสูงกว่าของฉันอีกเพราะคนรอดูรูปอะไรก็ไม่รู้
เออ ไม่รู้ เออ
เออเรื่องรวมผลงานอาจจะเป็นอย่างนั้น
รอติดตาม
เออมิสเทคอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เราติดตามนะคะไปเที่ยวที่ต่อไปเรารอดูว่าเขาจะถ่ายออกมาเป็นยังไง
อ่าค่ะอ่าพูดถึงละครนิดนึงตอนจบเหรอคะ
ติดตาม ใช่ตอนจบวันนี้แล้วหลังคาใบบัว
ค่ะ เออ นักข่าวมารีไม่ถามเลย
ค่ะไม่ไงฮะ
เป็นไงบ้างเกบ้างค่ะ
เกบ้าง
ดีมากคนรอดูตอนจบจุดจบของซิมาลาสุดๆว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าแต่ ค่ะ ตอนที่ผ่านมาก็เป็นมีมเยอะเหมือนกันนะแบบว่าไม่สวยก็ไปทำหน้าอะไรใดๆเออ
ใช่ ใช่ เป็นมีมเป็นอะไรเยอะก็ดีใจค่ะที่คนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฐานคนดูส่วนใหญ่ก็อาจจะอยู่ในออนไลน์เป็นซะส่วนใหญ่แล้วเนอะเพราะคนก็จะดูแบบย้อนหลัง
ค่ะ เออ เออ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  อืม
ดูจากคลิปไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่มีคนชอบคนแชร์กันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเหมือนเหมือนจริงๆบทเราก็แรงแล้วก็ค่อนข้างตรงแต่ว่ากลายเป็นว่าถูกใจคนยุคใหม่เหมือนมันแบบตอบโจทย์คนที่แบบมันใกล้เคียงกับชีวิตคนปัจจุบันรู้สึกอย่างนี้ไหมเออ
เอออาจจะเป็นแบบอาจจะเป็นความในใจของใครหลายๆคนที่แบบ
<laughs> เออ
อาจจะโดนมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเรื่องแบบชอบเผือกเรื่องคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นชอบคอมเมนต์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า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  ค่ะ เออเออเออ
มันเป็นเรื่องราวที่มันแบบเออมีความสมจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็โดนด่าเยอะเหมือนกัน
อืม อ่าเรา feedback ก็น่ารัก happy happy
น่ารักดีค่ะถือว่าโอเคเลย happy ใช่ค่ะ
อ่า ครับ แล้วจบเรื่องนี้เกรซจะแบบลุยอะไรต่อหลังจากปีนี้โปรเจกต์ที่แบบจะเจอกับเกรซในปีสองพัน
โปรเจกต์เราวางอะไรบ้าง
โปรเจกต์เราปีนี้เนี่ยจะตั้งใจตั้งใจลุยรถ
ยี่สิบสี่อ่ะเออ
challenge มากขึ้น
อ๋อโซเชียลออนไลน์ของเราเนาะ
ตั้งใจลุยรถ challenge ใช่ ลุยออนไลน์มากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เดี๋ยวจะดูว่ามีละครไหมเริ่มพอเริ่มเล่นเรื่องนี้แล้วก็
อ่า
feedback โอเคก็เลย
อ่า
เริ่มอ่าเริ่มกลับ
สนุกแล้วสนุกละเออ
สนุกละเริ่มกลับมาคิดถึงเริ่มเป็นแนวแล้วละอะไรที่อาจจะแบบดูละครที่มันแบบเออคนรอดูมีมจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรเป็นประมาณนั้นแหละแล้ว
อ่า ค่ะ เออ อ่าก็ฝาก
เพลงล่ะ
ก็มีเรื่องเพลง
เพลงเพลงยังอยู่
เพลงปีนี้ยุ่งอยู่ค่ะรอเจอเลยหายไปนานหายไปนานรอเจอเลยเจอ
อยู่ <laughs> เออ
ตอนนี้เพลงเยอะขนาดนี้ต้องมีคอนเสิร์ตแล้วนะ
แน่
เออ
มันเกินไป มันเกินไปให้เป็นเรื่องของพี่เบิร์ดพี่อะไรไป
เออ เออเหรอ
ไม่ถึงขนาด
เราไม่เอา
เธอไม่ฝัน
นั้น
หรอ
หน่อยเหรอไม่ฝัน
เออเพื่อเป็นเป็นอีพแขกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยเราก็พูดไปเรื่อยเดี๋ยวคนดูเขาก็แแล้วก็
เอ้ามันลดนะเกรซ กาญจน์เกล้า on stage อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออคนดูกี่คนเอ่ยยี่สิบ
ใช่มันเป็นความฝันของศิลปินทุกคน
เนี่ยมีแต่เนี่ยมีมี
อย่าไปกรี๊ดไง
มันเป็นความฝันของศิลปินทุกคนที่อยากจะคอนเสิร์ตใหญ่
อ่ะก็ฝันไปไม่เป็นไร อาจจะได้ขึ้นตอนห้าสิบหกสิบอะไรก็ว่ากันไป่
อ๋อ อาแต่ว่า
ฝันที่ไม่กล้าฝัน
เอง
แต่ใครใครอยาก collab เชิญได้เป็น guest อะไรอย่างเงี้ยเชิญได้เออ
เจอเลยเจอเลยใช่ตีลังกาได้นะ
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ